ดอกปานดอกไม้เนาะบ่าวต้นเนาะ บานเบิ่งเคิงอยู่ งัดซอยกันพี่น้อง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เต้นนำเตื้อบ่าวต้น
เขาสิว่าบ่าวต้นเป็นบ้าเด้บ่าวภูมิ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอาเต้นแหม
โอ้ย บ่แม่นหางเครื่องเนาะบ่าวภูมิเนาะ
สาร้องเพลงให้ร้อง ให้ร้องว่าให้เต้นแหม
นี่เต็มไม้เต็มมือ
ขาวล้วนเลยพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่งามเลย ดอกบ่น้อยเนาะ
ทันได้เบิดเด้อพี่น้อง ยังอีกข้างหนึ่ง พุ้นทางพุ้น
ยังอีกข้างครับผม ก็สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวภูมิกับบ่าวต้นเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวภูมิมาเลาะหาเห็ดปวกครับ เขาได้เห็ดปวกครับพี่น้อง
เฮาก็ได้คือกัน
โอ้ย พี่น้อง เฮาก็ได้คือกัน กราบแม่บ่าวต้น
โอ้ย พี่น้องที่บ้าน เอาเสียมหน่อยมาแม่บ่าวภูมิ
ครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ พุ้นนะครับ อุ้ย พี่น้อง อุ้ย เต็มหนึ่งหนึ่ง เก็บเลยบ่าวต้น เก็บเลย ครับ อุ้ย พี่น้อง นั่นครับ
พี่ พี่ พี่
นี่ออกช่วงปลูกผักพอดีพี่น้อง
แม่น คู่ปี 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 โลด โอ้ย พี่
คือส่งเฝ้าแต่บ่าวต้น
เฝ้าต่อย่านคนมาเห็น
คนเขาบ่เข้าป่าซ้ำ
เห็นบ่ โอ้ย มื้อนี้เฮาก็หมาน หมู่บ้านเฮาไปจนกลจิปมมันเห็นทางพุ้นออกเนาะบ่าวภูมิเนาะ
แม่น ม่วนทางมันก็ออกบ่บ่าวต้น
โอ้ย
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งเนาะ
แม่น มื้ออื่นจั่งสิไป
อุ้ย เฒ่าพอดีเนาะ ดอกมันเห็ดก็ได้
ดอกนี้เฒ่า
นั่นพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้สองบ่าวครับ
มีแต่ดอกงามๆเลยมื้อนี้
โอ้ย
นี่
พู้นน่ะพี่น้อง มัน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 
คนเขาบ่เข้าป่าเนาะบ่าวภูมิเนาะ หน้านี่หน้ารับจ้างนี่พี่น้องเอ้ย นี่
พู้นน่ะ อย่างงามเลย ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ เห็ดงามๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ว่ามันสิบ่ได้เห็ดล่ะ
บ่าวภูมิแห่งว่า มันบ่ได้เด้บ่าวเผิง บ่าวเผิง โอ้ย
บ่าวเผิง มีสองชื่อติ
บ่าวต้นครับ มันบ่ได้เด้บ่าวต้น บ่าวต้นเพิ่นว่า มันก็ออกยามนี้ก็เลย บ่าวต้นก็เลยบอกครับ
โอ้ มาอยู่เนาะ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สองบ่าวครับ พู้นครับ ฟังทางพู้นครับ พู้นดอกสีขาวๆพู้น นี่ครับ ดอกงามๆเลย พี่ฟังพี่บ่าว นี่อีกดอกหนึ่งงามๆเลย
นี่ครับ นะ
เอาใส่ตาบ่าวต้น
ยุ่มหนึ่งครับ
ยุ่มน้อยๆหรอกครับ กำลังตูมเนาะ
มันขึ้น
กำลังโผล่แถวบ่าวต้น
มันสิโผล่บ่ทันเบิด
ครับ งามมาก งามๆ เลย
นี่เป็นดอกงามๆ นะ
นี่ครับ เอาครับ ย่างมาพ้อประมาณ 50 เมตรครับ
บ่ไกลกันเนาะ
ย่างมาประมาณ 50 เมตร
อุ้ย ดอกยางงามเลยดอก
เห็ดปวก เห็ดเขาไข่
ปวกเห็ดเขาไข่ครับ
ครับ เขาไข่โพนดอกบักอย่างใหญ่
โอ้ย ขาเนี่ยบ่าวภูมิ นี่นะ ครับ
นี่ครับ สองดอกบักอย่างใหญ่เลยครับ
เห็ดเขาไข่โพนต้นบ่าวภูมิ
ช่วงนี้เขาไข่โพนหลาย
แม่น
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
ครับ อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกบักอย่างใหญ่เลย
อย่างงามพร้อมละแม่ นี่ สีสัน โอ้
โอ้ย
งามแฮง
ครับ ใส่กระตา มื้อนี้บ่าวต้นก็มาใส่ผ้าลายคือเก่าพี่น้อง
<laughs>
จักซักบ่ซัก
โอ้ย ซัก ซักแล้วก็ปั่น
แม่นบ่ โอเคครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ หาเห็ดไปนำกับบ่าวต้นกับบ่าวภูมิครับพี่น้อง นี่ครับ ผ้าลายเสื้อดำ <laughs> อย่างหมานเลยครับพี่น้อง
ผ้าลายนี่หมานอยู่แล้ว
<laughs> นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
นี่ครับ เห็ดเขาไข่โพนบ่าวภูมิ
โอ้ย ดอกบักอย่างใหญ่เลย
ดอกบักอย่างใหญ่มันติดขา
โอ้
ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือ
นี่บ่าวต้น ตูมมันเอาอยู่บ่
ไหนบ่าวภูมิ
นี่กระตุ่มแมบมันขาวๆ นะ
โอ้ย เอาไว้ให้มันไง เดี๋ยวเขาก็มาอีกอยู่
ครับ
โอ้ย
<laughs> ดอกบักอย่างใหญ่
ดอกบักอย่างใหญ่
ปาด พี่น้อง เห็ดเผิ้งกะปู
ปาด เห็ดเผิ้งไงกะปูดอกนี่ไหม
ดอกบักอย่างใหญ่
โอ้ย โอ้โห แต่เก็บเห็ดมาก็ได้เห็นดอกนี้นะพี่น้อง ดอกใหญ่มึงเนี่ย
พูดนะ
อีพ่ออีแม่
ครับ เขาไข่อีกดอกหนึ่ง
อันนี้เขาไข่เหลือง
ไข่เหลือง
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะบ่าวภูมิ แต่ก็งามอยู่เด้ครับนี่
ดอกบ่งามก็ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
บักหอยมันกินเนาะบ่าวภูมิ
บักหอยมันกิน
นะ
เห็ดเผิ้งเขา
โอ้ย มีแต่บักหอยกิน บักหอยก็มักเห็ดคือกันพี่น้องเอ้ย
มักเนาะ
นึกว่ามักแต่คน นี่เขาไข่ตูม นี่กีหนึ่งบ่าวภูมิ
เขาไข่อีกดอกหนึ่ง
ดอกงาม แต่ก็บักหอยก็กินคือเก่า คือทุกดอกอะครับ
ดอกแข็งดีเนาะ
ดอกแข็งดี
เห็ดปวกก็อยู่ข้างใต้หมดแล้ว แม่น พี่น้อง ไปหาเห็ดไปนำกันพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง พ้อเห็ดปวกอีกแล้ว นี่ครับ
ครับ
งัดทางงัดไปนำกันครับพี่น้อง นี่ดอกบานแล้วครับ คนบ่เข้าเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น
โอ้ย มันสิดอกหักได้บ่าวต้น
บ่หัก บ่หัก
เสียงคนก็มาได้พี่น้อง
เสียงรถ ยินพี่น้อง ยินเสียงรถบ่
นี่ครับ นี่ครับ ดอกตูมมันครับ
มันกำลังพ่นดินขึ้นมาก็มี
ดอกบานแล้ว เสียงคนมาเอาฟืนนะครับ
เสียงคนเขาจะไปสวน
เขาจะไปสวน นี่ครับ โอ้ หมานหมานพี่น้อง ใส่กระต่ายให้เบิ่ง ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ เสียงเขามาเอาฟืนนะครับ เขาตัดไว้
นะครับ
พูน ฟังพูนอีกสองสามดอกพี่น้อง เอาแพงในบ่าวต้น ครับ สองดอก
ดอกบัวใหญ่นะมาพูดมา
ดอกบัวใหญ่
นะครับ
ครับ หลังจากพ้อเห็ดปลวกแล้ว
เห็ดเขาไข่ครับ
เห็ดเขาไข่ นี่ครับ
ซี่หอมเห็ดปลวกบ่บ่าวภูมิ
หอมอยู่ หอมอยู่ เอาต้นหวายเนี่ย
น้องเอ้ย สาธุ พ้อเห็ดปลวก
หมู่บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
เอาเลยครับ
เอาหม่องนี้ก่อน
บ่หลายใหญ่ห่างครับ
ทางหลังกับบักหลายหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง โอ้ย หมานหมานพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้บ่คิดว่าสิได้เห็ดปลวก
แม่น บ่หลายใหญ่ห่าง กินอย่างเดียว
ครับ มื้อนี้บ่มีคนเข้าเด้อครับพี่น้อง
แม่น
ก็ได้อยากเก็บสายจักหน่อย นี่ครับ
บ่าวภูมิ
โอ้ ทางในพู้น
อุ้ย
โอ้ย
อันนี้บ่หอยกิน นี่ดอกตูมมันก็มี
นี่ครับ ดอกตูมมันอย่างงามเลย
มันกำลังสิพ่นดินขึ้นมาบ่าวภูมิ
เมื่อวานก็พ้อหมู่น้อยๆ แต่มื้อนี้หมู่อย่างใหญ่พี่น้อง อย่างหลาย
มันดีละ แต่ดอกงามครับ
โอ้ย นั่นแหละ นี่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
แม่น
นี่นะ อย่าปากดังพี่น้อง
อย่าเว้าดังพี่น้อง นะครับ
อย่างงาม
ใช่พี่น้อง แม่พุ่น
โอ้ย พี่น้อง เป็นเดินอยู่
โอ้ เป็นเดินนะครับ
พุ่นนะครับ ขาวๆ พุ่นนะ
บ่าวภูมิ บ่าวต้นจิ้มได้ป่ะ
ฟังบ่าวต้นเนี่ยปัด โอ้ย พุ่นครับ อย่างหลายขนาดพี่น้อง บ่าวต้นจิ้มไปนำนะครับ ครับ ดอกยางงาม กำลังบานเนาะบ่าวต้นเนาะ
กำลังงาม
กำลังตุบสูบ
ยังบ่ทันเฒ่าเลยพี่น้อง มันกำลังบาน เต็มมือแล้วนะครับ
ใส่กระต่า กระต่าก็น้อยโพดน้อยเหลือ
บ่น้อยหรอกว่าพุ่มกระต่าพอดี แต่ว่า
ครับ
เฮาบ่คิดว่าเฮาสิได้เห็ดเอง เห็ดปวกเห็นไหม บ่าวภูมิ เฮาก็เลยเอาตาขาวมา
นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สองบ่าวครับ เมื่อวานก็ไปกลนจิปมครับ
เก็บเห็ดปวก
เก็บเห็ดปวก
ครับ
ครับพี่น้อง งามๆ เลย คล้ายๆ ดอกไม้เนาะบ่าวต้นเนาะ ครับ
ครับ
ใส่กระตา โอ้ หมานๆ พี่น้อง
หมานครับมื้อนี้
ทุบสูบอยู่ครับ อุ้ย
เห็ดหลาย
ครับ นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งเลยครับพี่น้อง
ยังบ่ทันถึงเคิ่งเลยพี่น้อง
บ่ทันถึงเคิ่งอยู่
ครับ
พี่เต็มหนึ่งพี่น้องพี่นะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะบ่าวภูมิเนาะ
ป่านี่เห็ดปวกจิกดอกอย่าง
ดอกอย่างใหญ่
ดอกอย่าง
ปีกายจังซี่แหละ ดอกใหญ่ๆ ลางดอกเนี่ยมันขึ้นก่อนมันก็เริ่มสิโรยราแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่กระตาบ่าวต้น งัดตั้งงัดบ่าวต้น ครับ งามเนาะบ่าวต้นเนาะ
งาม
โอ้ ดอกอย่าง
ดอกงามๆ ครับ
โอ้นะ งัดเอา งัดเอาอยู่ เดี๋ยวบ่าวภูมิพากย์ให้ฟัง
บ่าวต้นเว้าบ่ได้พี่น้อง
เว้าไปนำ
มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ตามจริงเห็ดปวกจิกนี่ดอกบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง มันแล้วแต่ป่า ลางป่าก็ดอกใหญ่ๆ ลางป่าก็ดอกน้อยๆ ครับ
มื้อนี้ได้เห็ดอันเขาไข่แกมนำเนาะ เอาไปป่นนำ
เอาไปป่นไปรับจ้าง
นะครับ มันก็สิมีตัวหักนำนะครับ
แม่น
มันพลอย
กินมัน
ครับ ได้ปะ
นี่ครับ
ดูนะ โอ้ย
เห็นไหม
ใส่กระตาบ่าวต้น โอ้ย หมานหมานพี่น้อง
หมานหมานครับ
ครับ กำลังเป็นตุ่มอยู่ครับ
มันกำลังพ่นจากดิน
โอ้ย มาพ้อหมู่แน่ ครับ มีแต่ดอกงาม
ๆ ดอกงามๆ ใหญ่ๆ นี่
งัดได้บ่บ่าวต้น ฮากไม้เห็นบ่
ฮากไม้ โอ้ย ฮากไม้บ่าวภูมิ โอ้ย ดอกเห็ด พี่น้อง มึงเนี่ย
พู้นน่ะ อุ้ย เกือบเต็มกะต่าเลย
กว่าสิแล้วหมู่นี่ เต็มตา
กว่าสิแล้วหมู่นี่เต็มตาพอดี ครับ โอ้ย มีแต่ขาใหญ่ๆ พี่น้องพู้นน่ะ โอ้ย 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 เหลือใจหลาย มาพ้อเห็ดบักอย่างหลายเลย มื้ออื่นออกอีกแท้บ่าวต้น
แม่น คันบ่มามื้อนี้เสียใจอย่างขนาดเลย
เสียใจอย่างขนาด
มันสิออกอยู่ประมาณ 3 มื้อ นี่ตัวนี้ ป่านี่ปีกายเข้ามาแล้วบ่าวภูมิเนาะ
แม่น เอาได้ทั้ง 3 มื้อล้วนเลยเนาะ
แม่น มีแต่มื้อเต็มตาเต็มตา
แต่คนบ่ได้ฮู้นี่
แม่น อย่าเว้าหลาย อย่าบอกไผเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> พี่น้องอย่าไปบอกไผ พิกัดบ้านคำป้อมเด้อครับพี่น้อง อำเภอเขื่องใน
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่
ๆ เพิ่นว่าเห็ดปวกใหญ่เนาะ บ่าวภูมิเนาะ
แล้วก็เห็ดปวกใหญ่ พู้นน่ะ
ดีล่ะ
อุ้ย
ดีใจ
ครับ ดีใจเนาะบ่าวต้นเนาะ
พี่น้องสิดีใจนำเฮาเด้อบัดบ่าวภูมิ
มันสิว่าอะปูดอะปาดอะปูดอะปาดเด้อมัน เห็ดจะมาหลายคักแท้
หลาย
นั่นครับ หมู่นี่อย่างหลายเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาวๆ ดอกปานดอกไม้เนาะบ่าวต้นเนาะ บานเบิ่งเคิงอยู่ โอ้ย งัดซอยกันพี่น้อง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เต้นนำเตื้อบ่าวต้น
<laughs> เขาสิว่าบ่าวต้นเป็นบ้าเด้บ่าวภูมิ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอาเต้นแหม
โอ้ย บ่แม่นหางเครื่องเนาะบ่าวภูมิเนาะ
สาร้องเพลงให้ร้อง ให้ร้องเอาวะ ให้เต้นแหม
นี่เต็มไม้เต็มมือเนาะ
โอ้ย
เอาใส่กระต่าครับพี่น้อง
กูนะ ขาวล้วนเลยพี่น้อง
เดี๋ยว
มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย ดอกบ่น้อยเนาะ
ทันได้เบิดได้อพี่น้อง ยังอีกข้างหนึ่ง พุ้นทางพุ้น
ยังอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย บ่คิดว่าสิได้
ดีใจหลาย อันนี้ยกเครดิตให้บ่าวภูมิเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิเพิ่นพ้อ
มีแต่ผมพ้อในกระต่าแหม
<laughs>
บ่าวต้นพ้อหมู่น้อยๆ หนึ่ง
แต่บ่าวต้นก็พ้อก่อนเลยล่ะบ่าวภูมิ
แม่นอยู่ หมู่น้อยๆ หนึ่ง ใส่กระต่า โอ้ พี่น้อง ดอกแข็งดอกใหญ่เนาะ
บ่ทันได้เฒ่า
ให้กว่าเห็ดปวกใหญ่
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ดอกบาน บักใหญ่หนึ่ง
นี่
งัดซอยบ่าวต้นเนี่ยพี่น้อง บ่าวภูมิเป็นคนถ่าย
<laughs>
งัดบ่ได้นะครับ
คันบ่าวต้นถ่าย บ่าวต้นก็ถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย มือบ่าวต้นสั่น บ่าวภูมิเป็นมือกล้อง บ่าวต้นเป็นมือเก็บ เบิ่งนี่ ดอกเห็ด
ปีก่อนเฮาตานี่มาแม่นบ่บ่าวต้น
ปีก่อนเฮาบ่เอาตาใหญ่กว่านี้มาอยู่
เกือบยุ่มสุดท้ายครับ อีกสองดอกสุดท้ายอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง งามๆ เลย หมานหมานพี่น้อง
โอ้ ดอกเฒ่า
เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเนาะ บ่าวต้นเนาะ โอ้ ดอกแตก
นี่มันกำลังพ่นดินขึ้นมาก็มีเด้อบ่าวภูมิ
นี่ครับ
นะ
โอ้ย เต็มกะต่าน้อยพอดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย บ่น้อยบ่าวภูมิ
บ่คิดว่าสิได้เลยครับ พี่น้อง ก็เลยเอากะต่าเท้ามา ครับ ดอกบักอย่างมุก เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย เห็ดปวกจิกป่านี่อย่างใหญ่ ผมสิบอก
ที่ราคามัน เพิ่นว่าเห็ดปวกใหญ่เด้อบ่าวภูมิ
นี่ครับ
สองดอกครับ ดอกนี้มันเน่า นี่มดตัวนี้บ่าวภูมิกินมดลิ้น
มันมากินแท้ๆ นี่แหละครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับ พ้ออีกยุ่มน้อยๆ แล้วครับ คือดอกใหญ่แท้บ่าวต้น ว่าแม่นเห็ดปวกใหญ่
แม่น
พุ้น ดอกบักอย่างใหญ่พี่น้อง เบิ่งแค่ปลายเสียมก็ฮู้เด้อครับ พุ้นน่ะ ระวัง
ไอ้ดอกนี่มันอันนี้
มันเฒ่า ดอกตูมกับดอกบาน ถ้าดอกบานบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้อบ่าวต้น
ได้อยู่นะ
ได้อยู่แม่นบ่
นี่ครับ
ครับพี่น้อง อ้าวครับ บ่าวภูมิกับบ่าวต้นเอาเห็ดมาให้เบิ่งครับ
นี่ครับ
มีเห็ดหยังแหน่บ่าวต้น
มีแต่เห็ดปวกครับมื้อนี้ เห็ดเขาไข่ก็บ่หลาย น้อยๆ สี่ห้าดอก
เขาไข่โพดแม่นบ่
แม่น
นี่แหละครับพี่น้อง การหาอยู่หาอยากหากินตามธรรมชาตินะครับ สิถ่ายคลิปทั่วไปนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ วิถีอีสานครับพี่น้อง อ้าว บัดนี้พี่น้อง บ่าวต้นกับบ่าวภูมิสิลากลับบ้านแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจทางยูทูบครับ รักน้อยๆ ก็ให้รักนานๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ